สวัสดีค่ะ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 425 แล้วนะคะ มาดูน้องหมาน่ารักน่ารักนะคะ น้องหมาตัวนี้น่ารักมากๆเลยค่ะ ดิฉันเดินกำลังจะกลับบ้านนะคะ ระหว่างทางที่จะไปขึ้นรถไฟฟ้านะคะ ก็เจอน้องหมานะคะ น้องหมาเป็นหมาสีขาวนะคะ คือน้องหมาตัวนี้นั่นเองนะคะ น้องหมาตัวนี้เจ้าของเขาก็กำลังชวนเจ้าหมาน้อยตัวนี้นะคะ ให้กลับบ้าน แต่น้องหมาไม่ยอมกลับค่ะ น้องหมาก็ดูอยู่นะคะว่าลีลีรอรออยู่ ดิฉันก็เลยเข้าไปทักนะคะ เข้าไปทักเสร็จปุ๊บเขาก็นั่งลงดูขาเขานะคะ สังเกตดูนะ นี่นี่นี่เขางอขา <laughs> เดี๋ยวคอยดูตอนหลังนะคะว่าเขางอขาทำไมนะ ดูไปก่อนนะ ดิฉันก็เลยถามเขาว่า น้องดูอะไรคะ น้องก็ดูที่ในห้องตลอดเลยค่ะ เพราะว่าในห้องนะคะ เป็นห้องทำงาน คนเข้าไปอยู่ในห้องน้องหมาก็ดูตลอดเลย ว่าใครไปทำอะไรในห้องเหมือนกับว่าเขาสอดส่อง แล้วก็ดูความเรียบร้อยนะคะ น้องหมาตัวนี้น่ารักมากๆนะคะ นี่เหมือนกับว่าเขาโดนฝึกมานะคะ น่าจะโดนฝึกมา น้องก็เป็นมิตรนะคะ ดิฉันก็เจอน้องครั้งแรก ก็ไม่เคยรู้จักน้องมาก่อนเลยค่ะ แต่น้องก็เข้ามาสนิทสนมนะคะ แล้วก็มานั่งคุยกับดิฉันนะคะ นี่น้องก็ดูนะคะ น้องก็ดูแล้วก็พยายามเงี่ยวหูฟังนะคะ ว่าใครอยู่ในห้อง พยายามมองตลอดเวลาเลยค่ะ เหมือนกับว่าเขาคอยดูแลความเรียบร้อย ความปลอดภัยนะคะ แล้วก็คอยดูเจ้าของเขาอยู่ตรงไหน นี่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 เขาได้ยินเสียงรถนะคะ เขาก็เลยเดินตามไปดูนะคะ หูชี้ขึ้นมาทันทีเลยค่ะ เห็นหูน้องไหมคะ เดี๋ยวดูนะ น้องคอยสังเกตเจ้าของอยู่ เจ้าของของน้องอยู่ในห้องนะคะ แล้วก็พอรถมอเตอร์ไซค์ผ่าน เขาก็หูตั้งขึ้นมาทันที หูเขาตั้งนี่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 เบี่ยงเบนความสนใจแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไปดูมอเตอร์ไซค์ มอเตอร์ไซค์วิ่งผ่านมา เขาก็ตามไปดูว่าเสียงอะไรดัง เขาก็คอยระแวดระวังภัยนะคะ ดิฉันไม่รู้ทำไมนะคะ เข้าไปหาน้องแล้วมีความรู้สึกว่าเหมือนน้องชื่อปุ๊กปิ๊ก ดิฉันก็เลยเรียกน้องว่าน้องปุ๊กปิ๊ก ไม่รู้ทำไมว่า ถึงชื่อปุ๊กปิ๊ก เหมือนกับมีอะไรอยู่ในใจอะค่ะ ว่าน้องตัวนี้ต้องชื่อน้องปุ๊กปิ๊กแน่แน่เลย ดิฉันก็เลยเรียกน้องว่าน้องปุ๊กปิ๊กนะคะ น้องเป็นน้องผู้หญิงนะคะ เห็นไหมคะ ตอนนี้อากาศหนาวน้องก็เลยใส่เสื้อค่ะ ใส่เสื้อแล้วขณะเดียวกันน้องก็มีตัวสีขาวผิวขาวจั๊วะเลยนะคะ ผิวขาวอย่างเงี้ยเหมือนกับสาวๆที่เดี๋ยวนี้นิยมผิวขาวกันนะคะ รูปร่างหน้าตาก็ดีนะคะ แบบเนี้ยมีปลอกคอด้วย หน้าตาดีอย่างเงี้ยหนุ่มๆมาติดแน่เลย นี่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 เห็นไหมเห็นไหม เขายื่นมือมาให้ดิฉันจับนะคะ ที่เขางอขาเขาเมื่อสักครู่อะค่ะ ที่ดิฉันให้ดูแล้วดิฉันบอกว่าคอยดูนะคะ จะมีอะไรเกิดขึ้น ดิฉันก็นั่งนั่งไปสักพักหนึ่งเขาก็ยื่นมือมาให้จับ <laughs> น่ารักมากๆ <laughs> น้องหมาของเรา น้องปุ๊กปิ๊กนะคะ น่ารักมาก ยื่นมือมาให้จับ <laughs> มือเขานิ่มมากค่ะ ดิฉันก็ค่อยๆจับนะคะ ไม่ค่อยกล้าจับเท่าไหร่นะคะ เพราะไม่รู้จักเขาก็กลัวนิดๆนะคะ กลัวเขาจะตื่นนะคะ ไม่ใช่กลัวอะไร กลัวเขาจะตื่น แต่เขาก็นิ่งสงบนะคะ ไม่มีอะไรที่น่ากลัวนะคะ น้องก็นิ่งนิ่งสงบ แล้วก็ยอมให้ดิฉันจับโดยดีนะคะ น้องปุ๊กปิ๊กของเรานะ น้องปุ๊กปิ๊กคะ สวัสดีท่านผู้ชมเลยค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อปุ๊กปิ๊กนะคะ หนูขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ เดี๋ยวถ้าวันหลังนะคะ วันหลังหรือวันหน้านะ ดิฉันนะคะ ไปเจอน้องปุ๊กปิ๊กอีกก็จะถ่ายน้องปุ๊กปิ๊กมาให้ดูอีกนะคะ น่าจะต้องได้ถ่ายหลาย ๆ ครั้งแน่เลย เพราะอยู่ใกล้ ๆ กันนะคะ น้องปุ๊กปิ๊กตัวนี้นะฝากเนื้อฝากตัวไว้ด้วยนะคะ น้องปุ๊กปิ๊กนิสัยดีมาก ๆ นะคะ ดิฉันก็ชอบน้องมาก <laughs> ก็ชมน้องว่าโอ้ยเก่งจังเลย เก่งจังเลย เดี๋ยวเขาจะยื่นมือมาอีกข้างหนึ่งนะคะ เขาจะยื่นมือมาสองข้างเลย พอดีดิฉันจับไม่ได้ ดิฉันก็เลยจับได้ทีละข้างนะคะ น้องจะยื่นมือมาอีกข้างหนึ่ง น้องเก่งมากๆเลย แสดงว่าน้องเนี่ยมีท่าทางแบบนี้เนี่ยที่คอยจับมือเอามือมาให้จับอย่างเงี้ยนะคะ โดนฝึกมานะคะ แสดงว่าน้องโดนฝึกมาอย่างดีเลย น้องก็เลยยื่นมือมาให้จับ เหมือนกับเป็นมิตรนะคะ บอกว่า ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ ยินดีมากๆนะคะ ที่ได้รู้จักกันนะคะ เดี๋ยววันหลังก็จะได้ถ่ายน้องปุ๊กปิ๊กอีกนะคะ น้องปุ๊กปิ๊กบอกอย่างนั้นนะคะ นี่เขาก็ห้อยจับอยู่อย่างนั้นแหละค่ะ <laughs> จับมือซ้ายจับมือขวา เดี๋ยวก็ยื่นอีกข้างหนึ่งมาให้จับนะคะ ดิฉันก็จับมือของเขาสักพักหนึ่งนะคะ ดูนี่น้อง ดูสิคะ น้องรู้เรื่องมากๆเลย น้องน่ารักมาก น่ารักมากเลยค่ะ ตาเชื่องๆนะคะ เห็นไหม เออ <laughs> น่ารัก <laughs> นี่ถ้าเป็นสาวๆนะคะ สาวๆนะ หุ่นดีผิวขาวนะคะ ใส่เสื้อผ้าสวยงาม แล้วก็ใส่ปลอกคอด้วย เป็นหมาแฟชั่นเลยนะเนี่ย อือหือ น่ารักน่ารัก สาวๆอย่างเนี้ย หนุ่มๆก็รุมจีบเต็มเลยละสิ ใช่ไหม มีหนุ่มหรือเปล่าเนี่ย ฮะ โอ้เห็นไหมเห็นไหม เขายื่นมืออีกข้างหนึ่งมาให้ดิฉันจับแล้ว ดิฉันก็จับอีกข้างหนึ่ง น้องจะยื่นมือมาอีกข้างหนึ่ง แต่ดิฉันจับไม่ได้ เขาก็คือยื่นสองข้างอะค่ะ แต่ดิฉันจับไม่ได้เพราะมืออีกข้างหนึ่งถือโทรศัพท์ อีกข้างหนึ่งต้องจับเขา ก็เลยจับได้ข้างเดียวนะคะ ดิฉันก็ภูมิใจในตัวน้องมากๆเลยค่ะ เห็นไหม น่ารัก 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 น่ารักมากๆ เออ น่ารัก น่ารัก ไม่รู้จักกันแต่น่ารักจริงๆนะคะ ก็ EP นี้ก็ฝากน้องปุ๊กปิ๊กไว้ด้วยนะคะ ลูบหัวน้องสักหน่อยนึง ดิฉันก็จะลาแล้วค่ะ จะกลับแล้วนะคะ ก็ดึกแล้วเหมือนกัน ก็ประมาณ 2 ทุ่มกว่าๆค่ะ ไปคุยกับน้องนะคะ แล้วก็จะกลับบ้านนะคะ EP นี้ก็ขอสวัสดีนะคะ ทุกๆท่าน ขอบพระคุณนะคะที่ติดตามรับชมรับฟังช่อง Sit_Nuts Channel นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ EP นี้ก็ขอขอบพระคุณทุกๆท่านมากนะคะ ที่ติดตามรับชมรับฟังช่อง Sit_Nuts Channel นะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ คติสำหรับวันนี้นะคะ เมื่อวานมันจบไปแล้ว วันนี้เริ่มใหม่ และยิ้มให้กับทุกสิ่งที่เข้ามา ความสำเร็จอยู่ในมือเราเสมอ อยู่ที่เราจะทำให้มันเกิดขึ้นหรือไม่ มุมที่ดีอยู่ที่เรามอง ใจที่ดีอยู่ที่เราเลือก ขอบพระคุณทุกๆท่านมากนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมนะคะ ติดตามช่อง Sit_Nuts Channel นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณมากนะคะ ทุกๆท่าน